กราบสวีดัสสวัสดี ชาวไอ้บอยทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Eyes of Wakanda ซีรีส์แอนิเมชันภาคแยกจักรวาลมาเวล เมื่อแร่ไวเบรเนียมถูกขโมยไป Wakanda จึงส่งนักรบเพื่อไปช่วงชิงกลับคืนมา มาดูกันว่าในตอนที่หนึ่งจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันได้เลย เปิดเรื่องมาที่เกาะครีต หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล เกาะแห่งนี้โดนโจมตีโดยเหล่าโจรสลัดที่สวมใส่หน้ากากสิงโต โดยแกนนำของกลุ่มก็คือ ชายผู้ชื่อว่าดีไลออน เขามีลูกน้องมากมายแตกต่างชนชาติ ไม่ว่าจะเป็นนักซูโม่ ซามูไร นักรบเปอร์เซีย และสาวแกร่งชาวไวกิ้ง ในความโกลาหลจากการโดนโจมตีจากเหล่าโจรสลัด มีหญิงผิวดำคนหนึ่งที่คอยดูแลและสอดส่องความวุ่นวายอยู่ในกลุ่มของมวลชน เดอะไลออนเข้าสู้กับชายนักรบแห่งเกาะครีตและสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายจากพลังลึกลับบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมาจากถุงมือ ชาวเมืองทุกคนต่างต้องซีโรราบก้มคำนับเพื่อเป็นการยอมแพ้ต่อศึก รวมถึงสาวผิวดำด้วยที่คล้อยตามหมู่มวลชนเพื่อสังเกตการณ์ก่อนที่ทันใดนั้น เธอจะโดนจับตัวไป ภาพตัดมาที่เธอและผู้คนที่ถูกเลือก โดนจับไปยังเรือของกลุ่มโจรสลัด ทหารผู้เชื้อเชิญเหล่าผู้ที่ถูกจับ หากพวกเจ้ายอมน้อมรับชีวิตใหม่ที่อยู่ใต้การควบคุมของเดอะไลออน จะได้กินอิ่มหนำสำราญและได้ใช้ทรัพย์สินมากมาย พร้อมกับวางอาหารให้กิน ก่อนจะกล่าวต่อ หากใครที่ต่อต้านจะต้องโดนจับไปปรับทัศนคติ ซึ่งแปลง่ายๆครับ ถ้าต่อต้านก็ต้องโดนทรมานนั่นเอง ชายชาวเกาะครีตขัดขืนไม่ยอมรับการที่ต้องไปเป็นลูกน้องของใคร และไม่เชื่อในคำลวงโลกนั้นหรอก เมื่อทหารได้ยินเช่นนั้น จึงจับชายคนนั้นไปทรมาน ในระหว่างนั้นหญิงผิวดำก็จะโดนจับไปทรมานด้วยเช่นกัน เธอกล่าวร้องอ้อนวอนขอชีวิตก่อนที่จะโดนโยนร่างเข้าไปในห้องทรมาน หญิงสาวอ้อนวอนถามถึงชายผู้เป็นผู้นำกลุ่ม ทหารก็พูดแค่เพียงว่า หลังจากนี้เขาจะเป็นนายเจ้าไปตลอดชีวิต และที่นี่คือบ้านใหม่ของเจ้า ท่าทีของหญิงสาวเปลี่ยนไป จากหวาดกลัวสู่สายตาแห่งความแข็งกร้าว ก่อนเธอจะเอ่ยขึ้น ไม่มีใครเป็นนายข้าได้ทั้งนั้น และข้ามีบ้านอยู่แล้ว และภาพก็ตัดสลับไปเหตุการณ์ หก สัปดาห์ก่อนหน้าที่ Wakanda แท้จริงแล้วสาวผิวดำคนนี้ก็คือโนนีอดีตหน่วยโดรามิลาเจของ Wakanda อาเคยาหัวหน้าหน่วยโดรามิลาเจได้เรียกตัวเธอมาเพื่อทำภารกิจตามล่าและหาอุปกรณ์ไวเบรเนียมที่ถูกขโมยไปโดยชายคนนั้นก็คือนิคาตีอดีตหัวหน้ามหาเล็กแห่งหน่วยวอร์ด็อกซึ่งชายผู้นี้มีความเก่งกาจมากมายทางด้านการต่อสู้เป็นรองเพียงแค่ราชาเท่านั้นแถมชายผู้นี้ยังเป็นคนฝึกการต่อสู้แก่หน่วยต่อสู้ทุกคนอีกด้วยและเขามีสมญานามใหม่ว่า The Lion โนนีไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเธอด้วยอาเคยาให้เหตุผลเพราะว่าเธอนั้นไม่ได้อยู่ในหน่วยโดรามิลาเจมานานแล้วทำให้เดอะไลออนไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเธอจึงง่ายต่อภารกิจลอบเร้นเพื่อสังหารเพราะคนก่อนหน้าไม่มีใครสามารถชนะได้เนื่องจากถูกคาดเดาการต่อสู้ได้หมดอาเคยาเสนอหากเจ้าสามารถโค่นและเก็บคืนอุปกรณ์ไวเบรเนียมจากเดอะไลออนได้เธอจะพาโนนีกลับเข้าสู่หน่วยโดรามิลาเจอีกครั้งแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันโนนีจัดการเหล่าทหารและถามหาถึงเดอะไลออนทหารปฏิเสธพร้อมบอกว่าหากเจ้าได้ริมลองเสื้อผ้าดีๆอาหารแสนอร่อยที่ท่านผู้นั้นมอบให้เจ้าจะเปิดรับเขาเหมือนกับข้าชายทหารพยายามชักชวนโนนีให้เข้าร่วมกลุ่มแต่เธอก็เลือกที่จะไม่สนใจซัดหน้าจนสลบก่อนจะแจกจ่ายอาวุธที่ริบมาให้แก่ผู้คนที่อยากต่อต้านโนนีขึ้นไปบนเรือเพื่อตามล่าหาเดอะไลออนซึ่งบนน่านน้ำเต็มไปด้วยกองเรือมากมายของกลุ่มโจรสลัดเธอลอบเร้นและปลอมตัวเป็นทหารของกลุ่มภาพเผยเห็นสาวไวกิ้งเชื้อเชิญเหล่าทาสผู้มีหน้าตาที่สวยงามเข้าร่วมกลุ่มพร้อมกับพูดถึงสิ่งที่จะได้มากมายหากเข้าร่วมแน่นอนว่าหญิงสาวผู้นั้นไม่สนใจที่จะต้องตกเป็นทาสของใครและทันใดนั้นสาวไวกิ้งก็เริ่มทำร้ายเธอโนนีที่เห็นภาพนั้นต่อหน้าทนไม่ไหวเริ่มเข้าต่อสู้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องมนุษย์ที่โดนทำร้ายเมื่อระฆังเตือนภัยเริ่มทำงานโนนีที่เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเธอจึงรีบปลีกตัวหนีออกมาก่อนจะเจอเข้ากับชายซามูไรลูกน้องของเดอะไลออนการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในระหว่างนั้นเดอะไลออนก็ได้แอบมองอยู่ห่างๆจากอีกฟากของยอดเรือการต่อสู้เริ่มตึงเครียดเมื่อชายนักซูโม่โดดเข้าร่วมสมรภูมิด้วยโนนีพยายามพูดหว่านล้อมแต่ก็ไม่เป็นผลเธอถูกรุมจากทั่วทิศทางเหล่าลูกน้องทั้งสามคนของเดอะไลออนโจมตีเธอยังไม่หยุดหย่อนโนนีสลัดชายซามูไรหลุดมาได้แต่จำเป็นต้องสู้กับชายซูโม่และไวกิ้งสาวตรงนี้ทำให้เรารู้เลยว่าโนนีเป็นสาวที่มีไหวพริบในการต่อสู้มากเธอว่องไวและฉลาดโนนีต่อยเข้าไปที่ดวงตาของสาวไวกิ้งจนทำให้สาวไวกิ้งปาขวานพาดพุ่งเข้าไปสู่ชายซูโม่ headshot จังๆทีเดียวคาที่ ตัดไปที่เดอะไลออนเห็นท่าทีว่าศึกนี้อาจจะบานปลายเขาจึงเตรียมตัวใช้ชุดจาก Wakanda ที่เขาขโมยมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกที่จะเกิดขึ้น กลับเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้งโนนีกำลังต่อสู้กับสาวไวกิ้งทันใดนั้นนักรบเปอร์เซียลูกน้องอีกคนก็เข้าร่วมแจมการต่อสู้ด้วยโนนีช่วงชิงโอกาสที่นักรบเปอร์เซียบุกมาเซอร์ไพรส์หลอกล่อสาวไวกิ้งให้โดนการโจมตีแทนเธอและกลับสู่วาฮัลล่าในที่สุดนักรบเปอร์เซียและลูกกระจอกบุกเข้าถาโถมโนนีไม่หยุดจนเธอตัดสินใจกระโดดลงทะเลเพื่อหนีการตามล่าเธอพบเห็นซากศพโครงกระดูกมากมายใต้ท้องทะเลก่อนที่จะตัดสินใจแอบกลับขึ้นไปบนเรืออีกครั้งโนนีพยายามลอบขึ้นเรือใหญ่ที่เป็นถิ่นของเดอะไลออนเธอสังเกตเห็นเหล่าทหารที่กำลังหลอมกุญแจสำหรับทาสและในตอนนั้นเองชายซามูไรก็โผล่เข้ามาจู่โจมเธอโนนีพลาดท่าตกลงมาข้างล่างพร้อมกับชายซามูไรทั่วบริเวณด้านล่างเต็มไปด้วยควันจากการใช้ไฟหลอมเธอจึงใช้โอกาสนี้แอบลอบเร้นและสังหารชายซามูไรอย่างเงียบๆในที่สุดเธอมุ่งหน้าที่จะขึ้นไปเรือใหญ่แต่ในตอนนั้นนักรบเปอร์เซียที่ขึ้นชื่อเรื่องการลอบเร้นเช่นกันได้แอบเข้าไปข้างหลังเธอเพื่อจะปลิดชีพก่อนจะหารู้ไหมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าโนนีปามีดปลากลางอกชายเปอร์เซียและมองเท่งไปเฉยเลยเดอะไลออนที่เห็นทุกอย่างก็กล่าวชมโนนีจากบนยอดเรือก่อนจะเชื้อเชิญเธอให้ขึ้นมาเจอกับเขาข้างบนเขาเอ่ยว่าเธอไม่ใช่คนแรกที่ถูกส่งมาแต่เป็นคนแรกที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ของเขาและยังมาไกลได้กว่าคนอื่นอีกเสียด้วยโนนีกล่าวประณามความชั่วร้ายของเดอะไลออนก่อนจะบอกให้เขากลับไปรับโทษที่ Wakanda ซะเดอะไลออนปฏิเสธบอกว่าที่นี่ต้องการเขาที่นี่คือโลกที่เขามีอิสระโนนีไม่ชอบใจกล่าวถึงโลกที่มีอิสระที่ไหนต้องคุกคามและควบคุมผู้คนเช่นนี้เดอะไลออนแย้งว่านั่นก็เพื่อในอนาคตในการสร้างโลกใหม่ไงล่ะและยังรู้อีกว่าโนนีเพิ่งเคยออกมาเจอโลกครั้งแรกเพราะ Wakanda พยายามปกปิดเรื่องโลกภายนอกมาโดยตลอดไลออนกล่าวต่อเขาคือสายลับที่ถูกส่งออกมาในนามของหน่วยวอร์ด็อกและพอเขารู้ว่าโลกภายนอกนั้นสามารถทำอะไรก็ได้และก็เป็นอิสระไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ใครและไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูหนูอย่าง Wakanda เขาเชื้อเชิญโนนีให้เข้าร่วมกลุ่มสู่การเป็นอิสระที่แท้จริงโนนีคิดเล็กน้อยก่อนจะปฏิเสธการเชื้อเชิญและพุ่งเข้าโจมตีเดอะไลออนอย่างดุดันไลออนโจมตีด้วยอาวุธอุปกรณ์มากมายในตัวทั้งกำไลทรงพลังผ้าคลุมที่แข็งและคมดังมีดรวมทั้งยังมีคาถาที่ปล่อยลำแสงได้อีกด้วย โนนีหลบหลีกใช้ไหวพริบในการพยายามปลดกำไลของไลออนออก เธอเข้าสวมกำไลนั้นพร้อมโจมตีอีกครั้ง เธอใช้กำไลทุบเข้าที่คทาหลายครั้งจนเกิดรอยร้าว แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยการที่เธอโดนด้ามอันแหลมคมแทงเข้าที่ดวงตาจนบอดไปหนึ่งข้าง เธอไม่ละความพยายามเข้าไปหักคทาเป็นสองท่อนจนได้ ก่อนที่จะแทงเข้าดวงตาของเดอะไลออน ในเมื่อคทาแตกหักจนทำให้พลังไม่เสถียรคทาได้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น โนนีรีบไปหยิบผ้าคลุมของเดอะไลออนมาคลุมตัวเพื่อเป็นเกราะป้องกัน การระเบิดครั้งนั้นทำให้เดอะไลออนบาดเจ็บหนัก แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาพูดข้าจะไม่ยอมกลับไปที่นั่นอีกแล้ว อย่างน้อยในตอนนี้ข้าก็ตายไปพร้อมกับความอิสระ ทันใดนั่นเอง เขาก็กดปุ่มชนวนระเบิด ระเบิดเรือไปพร้อมกับร่างของเขา โนนีโดนแรงระเบิดกระเด็นตกทะเล พร้อมกับอุปกรณ์ไวเบเนียมมากมายที่ตกลงสู่ก้นทะเลด้วย โนนีพยายามคว้าอุปกรณ์เหล่านั้น แต่ท้ายที่สุดพวกมันก็จมลงทะเลไป และเธอก็หยิบได้มาเพียงแค่หน้ากากสิงโต โนนีกลับไปที่ Wakanda เพื่อรายงานภารกิจที่เธอล้มเหลวในการเก็บกู้ไวเบเนียม แต่อาเคยาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะแค่เธอกำจัดผู้ทรยศได้ก็เพียงพอแล้ว อาเคยามอบคืนตำแหน่งโดรามิลาเจให้แก่โนนี ก่อนที่เธอจะปฏิเสธ และขอเข้าร่วมสู่หน่วยวอร์ด็อกแทน อาเคยาชอบใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าโนนีต้องการตำแหน่งนี้ โนนีกล่าวทิ้งท้ายว่าเธอจะออกตามล่า และหาเหล่าผู้ที่ทรยศ พร้อมนำไวเบเนียมจากโลกภายนอก กลับคืนสู่ Wakanda ให้ได้ทั้งหมด และ Eyes of Wakanda ตอนที่หนึ่งก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับซีรีส์แอนิเมชันภาคแยกจากจักรวาลหลัก ซึ่งเสียงตอบรับโดยรวมอาจจะดูแย่ แต่ผมก็พยายามที่จะเล่าออกมาให้ดูสนุกมากที่สุดแล้วล่ะ ก่อนจะจากกันไปหากต้องการดูต่อ คอมเมนต์บวกหนึ่งเอาไว้ให้ผมหน่อยละกัน เดี๋ยวผมทำตอนต่อไปให้เลย และวันนี้ผมบอยจากช่องของไอ้บอย ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ